ก็ยาวยันนะนะครับ
ครับ
คุณใช่ไหม ไปกินแล้วครับ นี่ใบเสร็จยังวะเนี่ยลูก บ่ได้ค่าผักเนี่ย เอาไปสั่งผัก 300 อยู่นี่แล้ว
เขียนใบสั่งมาครับ
ฮะ
เขียนใบสั่งมา
เอาแล้วเราจะไปปรับที่ไหนอะ กับธนาคารเหรอ
นั่นนะครับ
เฮ้ย ทำไมไม่ปรับตรงนี้ซะเลย พี่ป้อมตำรวจนะครับ
ไม่มี ไม่มีเงินนะคะ
พี่ ลงปรับน้อยๆ นะครับ ปรับเขียนใบสั่งมัน 500-600 เลย
ไม่มีเงิน
ไม่เป็นไรครับ บริษัทจ่าย ได้บริษัทจ่าย ผม
ไม่เอาใบเสร็จไปเบิกเอาวะ
ไม่ครับ
ให้พี่คุย
ก็เพราะนี่ยังไงนะ มีเงินปรับเลย
เขียนใบสั่งไหมครับ
แต่ปรับทีหลัง ก็จะเขียนอยู่ หมายถึงว่าถามก่อน ถ้ามีไงปรับก่อนตรงนี้ ถ้าไปสั่งปรับ 1,000 ไปได้ไหม แต่ตกลงให้ 1,000 ถ้าไปสั่งไปน่ะ
ก็นั่นแหละครับ
เออ รอไป
พอต่อไป